จะเป็น เยินแบเนาะค่ะ ลูกนี้ไปเก็บมาจากกันสวนตัวเองเนาะค่ะในช่วงหน้าร้อน แล้วก็มีอัน นี่ก็เป็น sea buckthorn เนาะค่ะเนาะ นะคะ sea buckthorn อยู่ในวิดีโอเปียวมีนะคะไปลองเบิงก็มีสตรอเบอรี่แล้วก็มีอันผง เมล็ดกัญชงอะค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้ดีมากเลยนะคะ กินลดคลายเครียดความตึงเครียดคนเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเวลาเราออกกำลังกายเราเจ็บปวดกล้ามเนื้อนะคะ อันนี้จะบรรเทาทุเลาเจ็บปวดกล้ามเนื้อได้นะคะ แล้วก็มีเมล็ดอันเนี้ยค่ะธัญพืชพวกนี้นะคะเฮ็ดให้สุขภาพเปรี้ยวดีขึ้น เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น น้ำนมจาก บักถั่วลันเตานะไหมคะแอคตูนะไหมคะ เขาจะเป็นใสๆข้นๆนะคะ เปรี้ยวจะดื่มผลิตภัณฑ์ที่มาจาก พืชนะคะเปรี้ยวบ่ดื่มผลิตภัณฑ์ที่มาจาก สัตว์นมวัวนะคะ ถ้าบางครั้งไปนอกสถานที่เปรี้ยวอาจจะ ดื่มบางครั้งสินะคะ แต่ถ้าอยู่บ้านเปรี้ยวจะดื่มแบบนี้นะคะ เปรี้ยวก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ มาได้3อาทิตย์อีกครั้งค่ะ เพื่อที่จะสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ดื่มน้ำชานี่ค่ะ ชาสำหรับผู้หญิงค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ รอให้ชาเริ่มแบบว่าออกสีแดงๆจึงดื่มนะคะ สุขภาพเป็นของเราเราต้องดูแลนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยว Channel อีกแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดแน่คะสบายดีบ่เปรี้ยวเองเปรี้ยวก็สบายดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้แดดออกค่ะพี่น้อง แดดออกอากาศเริ่มดีแล้วค่ะ พี่น้อง อากาศดีมากเลยมื้อนี้ อากาศสดใสมองออกไปก็ ผู้คนก็ดีใจก็ออกมาเดินนะคะ มาจ็อกกิ้ง พี่น้องคะเดี๋ยวจะเอาดอกไม้มาอวดพี่น้องค่ะ หลังจากที่วันแห่งความรักผ่านไป1เดือนค่ะ นี่คือดอกไม้ต้นแรกที่เปียวได้จากแฟนค่ะ พี่น้องคิดว่า แฟนเปียว เป็นคนน่ะสวีทบ่คะ <laughs> หลังจากผ่านไป1เดือนค่ะ นี่คือดอกไม้ ต้นแรกแล้วก็ ของปีนี้ค่ะพี่น้อง บอกว่าเอ้าเกิดอีหยังถือขึ้นเฒ่าเจ้าคือซื้อดอกไม้มาให้ข่อย พ่อใหญ่บอกว่า ผมเห็นมันขาวๆผมก็เลยซื้อมา ว่าซั่นพี่น้องเปียวก็บ่รู้หรอกค่ะว่าดอกไม้อันนี้ชื่อดอกอีหยัง ผู้ใดรู้ก็เขียนไว้ในเด้อค่ะ ผมเห็นมันขาวๆผมก็เลยซื้อมาพู้นน่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะเปียวก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่รักที่คิดถึงข่อย พี่น้องคะนั่นล่ะค่ะ คือความสวีทของพ่อใหญ่ <laughs> ผ่านไป1เดือน นั่นแหละค่ะเฮ็ดจั่งใดก็ดีหมดเนาะค่ะเนาะขอให้เขาคิดแล้วก็ระลึกถึงเฮาคนเฮา ต้องมองสิ่งสวยงามนะคะแล้วจะทำให้เฮามีความสุข รอบๆตัวเฮาก็มีความทุกข์มากพอแล้วเนาะค่ะเนาะ ดังนั้นเฮาจั่ง มองหาแล้วก็เติมเต็มสิ่งที่ทำให้เฮามีความสุขชุ่มชื่นหัวใจ อาจจะเป็นสิ่งเล็กน้อย เฮาก็พยายามทำให้มันเป็นสิ่งใหญ่ก็ได้เนาะค่ะเนาะอันนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเปียวก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะที่เป็นกำลังแรงใจให้เปียว มาเยี่ยมมายามแล้วก็มาเขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้เปียวแล้วก็คนที่บ่ได้เขียนคอมเมนต์มาส่องมาแง้งเปียวเปียวก็มีความสุขชุ่มชื่นหัวใจนะคะอย่างน้อยๆเวลาที่เปียวออกมาเฮ็ดวิดีโอก็ยังมีคนมาจอบเปียวนะคะเปียวก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะนั่นล่ะค่ะพี่น้องมาเข้าเรื่องกันเลยเนาะค่ะเว้ายาวหลายมันสิไปยาว พี่น้องจานหลังจากที่เปียวออกมาเฮ็ดวิดีโอเกี่ยวกับอันเปียวออกเดทกับผู้บ่าวเนาะค่ะเนาะ ผู้บ่าวคนนั้นก็ จะมีเหตุพลิกผันเนาะค่ะเขาก็จะไปอันเรียนต่อแล้วเขาก็จะไปอันย้ายสถานที่นะคะก็เลยคุยกันว่าสิจั่งใดต่อนะคะคนนี้เป็นผู้ชายที่เปียวฮักอีหลีค่ะฮักมากแล้วก็ตรงสเปคทุกสิ่งทุกอย่างถึงเพิ่นจะเป็นเด็กน้อย นะคะแต่เพิ่นเป็นคนที่ บ่อยู่ในโลกอันไอทีคือเปียวเลยค่ะ <laughs> แต่เปียวก็ยอมรับได้เนาะค่ะเนาะถึงเพิ่นจะเป็นคนมักเก็บตัวแต่ว่า โลกส่วนตัวของคนเฮามันต่างกันนะคะแล้วเปียวก็เข้าใจเขาด้วยนะคะว่าช่วงอายุของเขาแค่28 29ตอนนั้นเนาะค่ะเนาะคือเขาก็ต้องมีอนาคตอีกไกลนะคะแล้วเฮาเองเฮาก็อยู่ในช่วงที่อายุ30ย่าง31แล้วเนาะค่ะเนาะตอนนั้น เฮาก็ ต้องการที่จะ มีไผสักคนที่มาเติมเต็มเฮาแล้วก็อยู่เคียงข้างเฮาในวันที่เฮาต้องการนะคะ ก็มีผู้ชายเข้ามาให้เฮาเลือกนะคะก็มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นหนุ่มนักธุรกิจอีกคนหนึ่งเนาะค่ะเข้ามาพูดคุยนำเฮาก็ เบิ่งลักษณะแล้ว อันนี้ขอเว้าถึงคนเดียวเนาะค่ะเนาะ ก็สมัยนั้นก็ค่อนข้างฮอตฮิตอยู่อะค่ะผู้ชายก็มาขายขนมจีบให้หลากหลายนั่นล่ะค่ะแต่ว่าก็ คืออาชีพของเปียวมันได้เจอคนมากมายนะคะ ผู้ชายอยู่นี่เขาจะบ่ได้มองรูปลักษณ์ภายนอกเขานะคะเขาแค่ คุยกับเฮาแล้วก็ทัศนคติตรงกันเขาก็จะคุยกันแบบผู้ใหญ่นะคะอยากคบอยากออกเดทกับเฮาหรือเฮาคิดเห็นเป็นจั่งใดเขาจะคุยกันแบบนี้นะคะ แต่สำหรับเปียวแล้วเปียว ถ้าเปียวพูดคุยกับผู้ใดแล้วเปียวมีความรู้สึกว่ามันคลิกหรือว่าเปียวสบายใจที่คุยกับผู้ใดแล้วเปียวรู้สึกว่า มันใช่เปียวก็อยากสานสัมพันธ์นะคะ ผู้ชายที่มา คุยนำเปียว ที่ชวนเปียวไปกินข้าวนำหรือหยังซี้นะคะ แล้วเปียวว่ามันบ่แม่นเปียวก็จะตอบไปแบบมารยาทดีนะคะว่า ขอโทษเด้อค่ะข้อยมีแฟนแล้วจริงๆบ่มีดอกค่ะตั๋วเขา เพราะว่าบ่อยากสานต่อหรือว่าบ่อยากเปิดใจนะคะถ้ามันบ่ใช่บ่อยากเลี่ยงบ่อยากปล่อยระยะเวลายาวนะคะแล้วเปียวคิดว่าตอนนั้นอายุเปียวก็เริ่มหลายแล้ว แล้วก็มีผู้ชายคนที่ว่าเป็นหนุ่มไอทีนะคะ ขอมาคบ เปรี้ยวก็เลยใส่ความคิดอยู่นะคะ ว่าจะคบดีบ่ เพราะว่าพ่อใหญ่อันนี้ลาวเป็นเพื่อนเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าลาวบ่ได้อยู่ในสายตานะคะ ลาวเป็นคนนอกสายตา แต่กะลาวก็มาตื้อเอานะคะ ลาวว่า โอ้ย ก็ขอคบแหน่ เปียงอาทิตย์เดียวก็ได้ดอก พอเปรี้ยวเปิดใจคบเพิ่นอาทิตย์หนึ่ง เพิ่นก็ขอต่อยอดมาอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์ จนเป็นเดือนพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง อยากเรียนรู้จากเฮา เพิ่นเป็นคนหัวหมอน่ะแหมค่ะพี่น้อง <laughs> นั่นล่ะค่ะ เพิ่นมานั่นน่ะที่เปรี้ยวบ่ค่อยประทับใจเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเป็นคนเว้าตรง เพิ่นเป็นคนเว้าบ่หวาน เพิ่นเป็นคนเว้าบ่ม่วนหูน่ะแหมค่ะ แต่ว่าฝังลึกไว้คือว่าเป็นคนจริงใจ เป็นคนจริงใจ ถ้าต้องการความช่วยเหลืออิหยังนี่ ขอให้บอกแล่นไว กิน เพิ่นเป็นคนไวอีหลีพี่น้อง ช่วงนั้นเปรี้ยวจะไปซื้อของนะคะ จะไปซื้อของแล้วเปรี้ยวยกของบ่ไหว เปรี้ยวก็เอิ้นเพิ่นนะคะว่าซอยข้อยได้บ่ เพิ่นก็มาอย่างไวพี่น้อง บางสิ่งบางอย่างมันต้องให้ผู้ชายซอยจั่งซี้นะคะ แล้วเพิ่นน่ะเป็นคนแบบว่าจิตใจดี อยากมาซอย บ่หวังอิหยังตอบแทนจั่งซี้นะคะ แล้วเวลาเครื่องปริ้นหรือว่าอิหยังเกี่ยวกับคอมพัง หรือว่ามือถือเปรี้ยวพังจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวใช้งานเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดให้อย่างไว เพิ่นฟ้าวเฮ็ดอิหยังคือเพิ่นฟ้าวฟั่งนำเปรี้ยวน่ะค่ะ เปรี้ยวก็เลยว่า เออ พ่อใหญ่นี่ไวดีเด้พี่น้อง ตะกี้นี่มักแล่นออกกำลังกาย แต่หังเป็นคนร่างกำยำแนว โตจะใหญ่แน่จั่งซี้นะคะพี่น้อง แล้วก็หน้าตานี่สิบูดบึ้ง เปรี้ยวก็เลยคิดว่าเพิ่นเป็นคนบ่ยิ้มแย้ม แต่จริงๆนะเพิ่นเป็นคนจิตใจดีนั่นแหละค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวเปิดใจลองคบกับเพิ่น แล้วเปรี้ยวน่ะเป็นคนมักล่อใช้เพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง แล้วบ่อยากจ่ายเงิน ก็จะเฮ็ดอาหารให้เพิ่นกิน ก็ตั้งแต่เป็นเพื่อนกันก็ล่อใช้เขาจั่งซี้นะคะ พอมาคบกันขอเป็นแฟนก็ล่อใช้เขาอีกพี่น้อง บ่อยากจ่ายเงิน เป็นคนหัวหมอคือกัน เปรี้ยวนั่นน่ะ หัวหมอกับหัวหมอมาเจอกันพี่น้องว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้น แม่นบ่คะพี่น้อง บาดที่ตานี่เพิ่นก็เลยมายื่นข้อเสนอว่า เธอ ถ้าหลังจากที่เฮาคบกันไปแล้วนี่ เฮาถูกใจกัน หรือว่าอิหยัง เฮาย้ายมาอยู่นำกันบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้อง ในช่วงนั้นเปรี้ยวก็ยังทันได้ลืมพ่อใหญ่หน่วยดับเพลิงเนาะค่ะ เปรี้ยวก็ยังรอคอยเพิ่นอยู่ เว้าตรงๆนั่นล่ะ เพราะว่าถ้าครบเดือนหนึ่ง เฮาอาจจะกลับมาหากันอีก หรือว่าอิหยัง คือเฮาให้อิสระแก่กันนะคะ ในช่วงเดือนหนึ่ง เปรี้ยวก็มาใส่ความคิดนะคะว่า เปรี้ยวอายุเริ่มหลายแล้ว แล้วเปรี้ยว ดีขนาดใดที่แบบว่ามีคนมาให้เฮาเลือกจั่งซี้นะคะ แล้วเป็นหยังเฮาจะมาเล่นเกมอยู่ แล้วพ่อใหญ่อันนี้ลาวเป็นคนบ่มักเหลาะแหละเด้อค่ะ พ่อใหญ่ไอทีนี่เพิ่นบอกว่า ให้เธอตัดสินใจเลือกว่าจะเลือกฉันหรือจะเลือกผู้ชายคนนั้น ถ้าจะเลือกผู้ใดก็เลือกไปคนหนึ่ง อย่ามาเหยียบเรือสองแคมแม่นบ่คะ ภาษาไทย ให้ตัดสินใจซะ พี่น้องคะ นั่นล่ะค่ะ เปรี้ยวก็เลยต้องตัดสินใจเด้อค่ะ ถ้าช้าค่ะ จับปลาสองมือ มันก็คงจะไม่ใช่ใช่ไหมคะ แล้วก็บ่ได้แม่นคนสวยงามซะขนาดนั้น จะได้มีผู้ชายมารอจอดคิวรอเฮาโดนแม่นบ่คะ อายุก็เข้า 31 แล้วเด้อพี่น้อง นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ถึงเวลานี้พี่น้อง ข้อยก็ต้องตัดสินใจเลือกแม่นบ่ นั่นล่ะค่ะ ข้อยก็เลยต้องตัดสินใจเลือก เบิ่งเด้อค่ะว่าข้อยเลือกผู้ใดแล้ว ผู้ใดจะเป็นผู้ชายที่โชคร้าย <laughs> คนต่อไป ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวออกมาเว้าให้ฟังนั่นคือว่าอยากให้รู้นะคะว่านิสัยใจคอของคนอยู่นี่เป็นจั่งใด การคบกัน เขาคบกันแบบใด เขาเรียนรู้นิสัยใจคอกัน แล้วเขาไปกันนะ เขาเบิ่งกันตรงใดนั่นล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะ มาติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะ ว่าเปรี้ยวเริ่มเลือกคบผู้ชายคนใดแล้ว ชีวิตเปรี้ยวเป็นจั่งใดต่อจากนี้เนาะค่ะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
Like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started.